สวัสดีครับมาพบกับผมตั้มช่อง TMC อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมเป็นวันที่1นะลีกมันรีแล้วนะครับผมก็เพื่อนๆก็ไปรับรางวัลกันได้นะครับสำหรับรางวัลการไต่แรงนะ มันจะรีทุกๆสิ้นเดือนนะครับผม ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมวันนี้จะมาทดสอบเสี้ยวจุนกวงนะครับผมว่า เขา สวนได้แรงขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มี พลังที่เก่งกาจขนาดไหนนะครับผมไปยัดให้เขาเรียบร้อยหมดแล้วนะ skill พระเอกของเราก็คือ skill สวนนั่นเองนะครับผม Super Speed Kickback Cannon นะครับ บวก 35% นะครับถ้าเกิดเราได้เปรียบนะแปลว่าถ้าเกิดเราสวนกับสีฟ้าเราจะได้เพิ่มอีก 35% นะครับแล้วก็พลังที่เขายิงมาแล้วเราโต้กลับไปเนี่ยเราจะได้ไปเป็นพลังบวกตอนเจอโกอีกนะครับเรามาดูความสามารถของเขานะครับผมเพิ่ม 15% ให้ตัวเองนะครับเมื่ออยู่กองกลางนะแล้วก็จะได้อีก 5% นะครับตามจำนวนนักเตะจีนมัธยมนะครับ แปลว่ายิ่งเยอะ ก็ตัวละ 5% นะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษที่2คือเจอ S บวกอีก 50% นะครับพวก กัปตันทีมตัวเต็งนะครับผม ผมยัดแบบนี้นะพลังเตะ2นะครับผมแล้วก็เป็นสวน2นะครับ ไอ้พลังเตะเนี่ยครับผมเอาไปอัพเพื่อให้พลังการสวนมันแรงขึ้นนะครับเพราะว่าความแรงของ skill ขึ้นอยู่กับค่าพลังเตะนะครับ เรามาดูกันนะครับผมกองหลังอิตาลีนะครับบวก 7% skill ให้ตัวต่างชาติที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ เซียวจุนกวงก็จะได้ตรงนี้ไปด้วย 7% นะ ต่อไปอิชิสกิใหม่นะครับผมก็จะบวกให้กองกลางและกองหลังทุกตัวนะครับ 4% นะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูกองกลางจีนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเพิ่มให้เซียวจุนกวง 10% นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นโต้กลับให้กองกลางทั้งหมดเลยนะครับสมมติซึบาสะใส่สวนด้วยก็จะได้อีก 15% ตรงนี้ไปด้วยนะครับ นี่ก็จะได้อีก 5% นะครับ เพิ่มพลัง 5% ให้ตัวจีนนะ อันนี้มิซุกิจุนนะครับเพิ่ม 8% ให้กับ เอเชียนะครับกองกลางกับกองหลังนะแล้วก็เป็นนักเตะจีนนะครับอันนี้เพิ่มให้อีก 10% ก็คือว่าอยากให้ skill ของเซียวจุนกวงแรงทีมจีนก็ต้องครบ4ตัวนะครับ แล้วถ้าอนาคตเขามีเพิ่มหรือมีอะไรมาอีกก็จะได้ ตรงนั้นไปอีกนะครับ โอเคพร้อมแล้วเราไปดูการทดสอบเซียวจุนกวงกันเลยครับ
久々に楽しいゲームになりそうだぜ。
ก็ต้องลุ้นนะครับผมว่าจะเจอทีมที่เป็นใบ้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นทีมใบ้เนี่ย
行くよ。
เซียวจุนกวงไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผม โอเคนะครับผมเป็นทีมโรเบโตนะ แล้วก็เป็นโกเป็นวากาสีเขียวตัวเก่านะครับเราก็จะได้เห็นการทำงานของ ท่าสวนของผมแบบเต็มๆนะครับแล้วพร้อมแล้วทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลย
必ず止
โอเคมาแล้วนะครับ 780,000 นะครับ ตัวละครนี้ไม่ใช่ S นะ ถ้า S ก็จะเพิ่มอีก 50% นะครับ ไปแล้วนะลูกแรก เห็นไหมครับว่ามันจะมีการ buff ที่เยอะมากเลยนะ ก็เป็นการ buff พลังที่ผมอ่านให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ บวก 200,000 นี่คือเราได้พลัง skill ของที่เขายิงมาใส่เราตอนแรกนะครับ โอเคมาแล้วครับโรเบโตนะ S นะ 950,000 นะครับ สีเขียวชนสีเขียวนะ
天空には美しい竜の姿を。
เราจะได้ 600,000 มาด้วยนะครับ เป็น 1,400,000 นะ ข้อดีของการสวนก็คือว่าเรา save พลังการรับพลังการชกของโกเรานะครับผมแล้วก็ ไม่บอลไม่ไปถึงหน้าโกเรานะ เราก็จะลดการเสี่ยงลงไปนะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างดีและค่อนข้างที่จะโกงมากนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มี skill ไหนที่ กันท่าสวนได้นะครับ มีแต่การใบ้ของทีมต่างชาติตัวใหม่นะ โอเค ครึ่งหลังเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ว่าเซียวจุนกวงจะได้สวนอีกไหมนะครับ
必ず止めてみせる。何？これがナンバーワンストライカーの証のゴールだ。
จะสังเกตนะครับผมว่าผมไม่ได้กด auto ไว้เลยนะ ผมจะเล่นแบบ standard เจอ standard เลยนะครับ วัดกันไปเลยนะว่าดวงใครจะดีกว่ากันนะครับ
そのコースなら止められる。
โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการทดสอบเสี้ยวจุนกวงนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆชอบกันไหมนะครับ ก็สำหรับ skill สวนนะครับผมให้เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะโกงมากนะครับแล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากนะไม่ว่าจะเป็นใส่ฮิวงะเอยใส่ซึบาสะเอยนะครับผมตอนนี้มันออกมาไม่เยอะนะถ้าอนาคตมันมีเพิ่ม ก็แนะนำให้เพื่อนๆหาไว้นะครับมันค่อนข้างที่จะดีนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ